มาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเป็นระยะเวลา 1 ปีของการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ครั้งนี้ ให้สิทธิสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น เพื่อช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประจำเดือนตุลาคม 2564 ถึงกันยายน 2565 พร้อมช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเพิ่มจากเดิมรายละ 230 บาท เป็น 315 บาทต่อเดือน หากผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้ามาก่อน ให้ลงทะเบียนตามช่องทางของหน่วยงานการไฟฟ้าที่ดูแลในพื้นที่ หรือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของ MEA ส่วนผู้ที่เคยลงทะเบียนแล้ว ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่ เมื่อชำระค่าไฟฟ้าตามปกติ MEA จะส่งข้อมูลการชำระค่าไฟฟ้าให้กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ใช้ไฟฟ้า จากนั้นกรมบัญชีกลางจะโอนเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าคืนเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามจำนวนค่าไฟฟ้าที่ใช้จริง แต่ไม่เกิน 315 บาท ให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ แต่หากใช้ไฟฟ้าเกิน 315 บาทต่อเดือน ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือในเดือนนั้นๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ข้อมูลการใช้งานสิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร 021092345 หรือสอบถามข้อมูลค่าไฟฟ้าได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ MEA และ MEA Call Center โทร 1130 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง